ดีวะเนี่ยเอ้ย
เออ
เอ๊ะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยฮิปปี้เนี่ย
เอาของมาไง
โอ้ยกินปุ๊บแล้วของขึ้นเลยเหรอ
เออ
ข้อทำไมขวดเหม็นเนอะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นที่โคตรเป็นที่ปากพ่อเลย
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮีปิ๊บ
ฮิปปี้
เห็นรูปร่างมึงเลยฮีปิ๊บเลย
นี่ดอก
ง่วงจริง
กินไปหน่อยเดียวแข็งปังเลยอะ
พ่อพ่อเดี๋ยวหนูเคลียร์ทางให้
คือ
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงเลย อยู่เฉยๆพ่อ
อะไรโอ้โห
นี่ดีๆมีอะไรก็
ขา
พ่อตั้งสติก่อนนะเดี๋ยวหนูช่วย พ่อกับแม่เขา พ่อใจเย็นก่อนที่พ่อใจเย็นก่อน
เก้าดิ
พ่อกับแม่เขาจะจูจีกัน นี่พ่อเป็นเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวกระทืบจ้า
อย่ามึงดีไง
งั้นหนูไปก่อน
ไปเร็วๆเลย
ไปไปเคลียร์ทางให้แม่
ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับแม่เอง
ไปเถอะ
ทีนี้อยู่เป็นเพื่อนแม่
คุณแม่เนี่ยดีอยู่เป็นเพื่อนนะคะแม่ค่ะ
ดีดี ดีดีออกไปหาอะไรพ่อกินด้วยไป
เอ้าพ่อจะกินอะไรอ่ะ
เอาอะไรก็ได้เอาก๋วยเตี๋ยวให้พ่อกินไปเออ
ก๋วยเตี๋ยว รอแป๊บนึงนะพ่อ
เฉิด
อ้าวคุณพี่เพิ่งกินข้าวไปหิวแล้วเหรอคะเนี่ยโอ๊ยเอาคุณพี่เป็นอะไรคะเนี่ยอ้าวเป็นอะไรนะน้ำลายยืดหมดแล้วคุณพี่ว้ายตาปิ้นตาปิ้นแล้ว
ไม่เมื่อกี้เหรอ เอาไปเถอะ
คุณพ่อขา
มีอะไรวะ
เอาเส้นเล็กเส้นใหญ่ครับพ่อ
เอาเอาเส้นใหญ่ไปให้พ่อ
เส้นใหญ่นะ
เออไปรีบๆไป
รอแป๊บนึงนะพ่อ
ก่อนที่จะเป็นเมียกูอีกคนนึงมึงอะ
คุณพี่โอ๊ยคุณพี่โอ้โหเป็นอะไรเนี่ยโอ้ย
พ่อ เอาน้ำตกน้ำใสคะ
มีอะไรอีก อนุใส่มาให้พ่อ
น้ำใส
ไปเลย
รอแป๊บนะคะพ่อ
ด่วน
คุณพี่เป็นอะไรอะ
เดี๋ยวจ่าพวกไม่ว่าแล้ว
เป็นเป็นอะไรคะคุณพี่ตายแล้วหูตาปิ้นหมดแล้ว
แม่เครื่องมันติด เครื่องมันติดอากาศก็ดีฝนก็ตกด้วย
เอ้า โอ้คุณพี่ตายแล้วแต่
โอ้ข้อเด้อข้อเด้อเธอข้อเด้อเธอ
น้ำน้ำลายยืด
พ่อ พ่อใจเย็นก่อนพ่อ
มีอะไรอีก
อยู่ไม่ได้แล้ว
ทำไม
ก็มันมีลิเกมาเล่นที่วัดโลงโป๊
ไอ้ข้า
และทีนี้ พ่อมันมีคนเมาขึ้นมาบนโรงลิเกมันฟันยับเลย
ตายห่า
เออ
โอ้ตายห่าไอ้น้องบิ๊กกูเป็นไงมั่งวันนี้
ไอ้บิ๊กนี่หัวแตกเลยพ่อ
ไอ้บิ๊กหัวแตกเลยล่ะไอ้น้องเต้าเป็นไงมั่งไอ้น้องเต้าอ่ะ
เออ ไอ้เต๋าอะแขนหัก
แล้วไอ้เบลอ่ะ
หลอดอย่างปาฏิหาริย์
โอ้โห น้าปล่อยให้มันตาย
พ่อใจเย็นก็ไปช่วยเขาก่อน
อยู่ อยู่นี่เชื่อพ่อเดี๋ยวให้พ่อทำอะไรไม่ก็มานี่มา
ไม่ได้
ว้าย
วางตัวนะแม่
ไอ้เบลเดี๋ยวกูอุตส่าห์นี่มึงยังขวากูได้อีกเหรอ
อย่าที่พ่อไปช่วยเขาก่อน
ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวกางเกงในกูขาด ให้ดึงได้ทุกงาน
ไปช่วยเขาก่อนเร็ว
ตัวสุดท้ายของชีวิตกูแล้วมึงรู้ไหมเนี่ย
คุณพี่ คุณพี่ใส่กางเกงในยี่ห้ออะไรคะขอบชีสเหรอคะเหลืองเชียว
เดี๋ยวกูจะไล่มึงออกจากบ้าน
โชคดีนะพ่อ
ไป
น่าเกลียด
คุณแม่
น่าเบื่อจริงๆเลยดูที่หน้าหูตาปลิ้นหมดไอ้โด
ครับ
มึงเอาอะไรให้คุณพ่อกินเดี๋ยวเราหาว่าชักตายขึ้นมาทำไงนะฮะ
ยาชูกำลัง เครียดไงแม่
เครียดเลยดิ
ไปเที่ยวกันเถอะ
เที่ยวไหนอะ
นี่ไงนี่ทะเลทะเล
ทะเลไหนดีอะพัทยาพัทยา
พัทยาดีกว่า นี่ถามจริงแม่ผีนั่นจะลุมแดกหนูไหมอะ
ชอบใจไงเออเดี๋ยวไปเที่ยวทะเล
เนี่ย
เออไปเอาเรือสปีดโบ๊ทมา
สปีดโบ๊ท
เออไปเอาเรือมาเลยเรือแม่อะเออบรรยากาศนี้ก็ไปเที่ยวทะเลเนาะ
บรรยากาศต้องดีแน่เลยคุณแม่ค่ะ
เฮ้ย ใกล้ๆทะเลแบบเนี้ยมาถึงนี่แล้วต้องไปเที่ยวทะเลดิ
แม่แม่เอ๊ะจะไปทะเลเนี่ยมันมันต้องใส่ชุดอะไรคะแม่
ขาวลูก ค่ะ ต้องใส่ชุด two piece one piece นะคะคุณลูก
ทูพีซ
หนูมีไหมลูก
ไม่มีค่ะแม่
อ้ายตายแล้วเสียใจด้วยนะคะระวังฝรั่งไม่มองเนาะ